วันนี้น้องเรย่านะคะ มีความกังวลเรื่องไขมันข้างแก้ม จะเห็นได้ว่านะคะ ไขมันข้างแก้มของน้องเรย่าเนี่ยเยอะมากทั้งสองข้างเลยทำให้หน้าของน้องเรย่าเนี่ยค่ะหย่อนคล้อยไม่เข้ารูป เราก็จะมาแก้ปัญหาไขมันข้างแก้ม ความหย่อนคล้อย โดยการร้อยไหมมังกร ไหมมังกรก็จะช่วยทำให้หน้าของน้องเรย่ายกกระชับ หน้าวีขึ้น และเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวผลลัพธ์หลังทำจะสามารถทำให้หน้าน้องเรย่ายกกระชับวีได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ผลลัพธ์หลังทำทันทีนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าน้องเรยา มีความพองขึ้นทางนี้ แล้วก็หน้าแก้มตรงนี้ยกขึ้น กระเปาะแก้มน้อยลง วีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ